รถโตโยต้านะครับ วีโก้แชมป์นะครับ วีโก้แชมป์นะครับ
ใช่
รุ่นนี้จะมีชุด control พวงมาลัยด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เอ่อเรื่องสายครับสายลำโพงสายไฟนะครับแล้วก็ชุด control สีอะไรบ้างครับวันนี้ช่างเล็กนะครับ
สวัสดีครับผมจะแนะนำให้นะครับวันนี้ ครับ เราจะมาไล่ดูเลย เราจะเริ่มจากชุดไฟกันเลยนะครับ ไฟตรงนะครับ นี่ครับ น้ำเงินขีดเหลืองนะไฟตรง ไฟ เอ ซี ของ Toyota จะเป็นสีเทาเส้นนี้นะครับ แล้วก็ไฟลี่จะเป็นสีเขียวเส้นนี้ครับ แล้วก็สายกาวนะครับสายกาวจะเป็นสีน้ำตาล ชุดสายไฟจบตอนนี้ต่อชุดสายลำโพงนะฮะ ชุดสายลำโพงประตูหน้าฝั่งคนขับนะครับ นี่นะครับ เป็นสีเขียวกับสีฟ้า เส้นนี้นะเขียวบวกนะฮะ ฟ้าลบนะครับ เส้นนี้จะเป็นชมพูกับม่วงนะครับคู่นี้จะหมุนนะฮะ ม่วงบวกนะฮะ โทษทีนะชมพูบวกครับม่วงลบ ชมพูบวกนะครับม่วงลบแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ฝั่งประตูหลังนะฮะประตูหลังฝั่งคนขับนะครับหรือฝั่งขวามือนะฮะก็คือจะเป็นแดงขาวครับแดงบวกครับ ขาวลบนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือประตูหลังนะฮะ ดำบวกนะฮะเหลืองลบนะ แล้วก็เราจะมาดูชุด control นะ รุ่นนี้จะเป็น วีโก้แชมป์จะมีปลั๊ก control แบบนี้เป็นปลั๊กใหญ่
อยู่ในปลั๊กนี้นะครับอยู่ในปลั๊กนี้นะครับ
แบบนี้อยู่ในปลั๊กนี้ สามมันจะมีอยู่ประมาณสามเส้นอยู่ช่วงกลางๆน่ะ มันจะมี สามเส้นนี้นะครับ น้ำเงินขาวแดงเนี่ยฮะ ถ้าเกิดต่อ control พวงมาลัยก็คือสีน้ำเงินเนี่ยลงกาวนะครับ สีขาวเนี่ยคีย์หนึ่งครับ สีแดงนี่คีย์สอง อ่ะและมีอีกอย่างหนึ่งนะครับรุ่นนี้จะมีไฟถอยอยู่ปลั๊กอยู่แล้วเราไม่ต้องไปหาเลย มันอยู่ที่ปลั๊กนี้อยู่นะครับสังเกตดีๆเส้นสีแดงเหลืองนะ แดงเหลืองเส้นที่สอง ลองดู นี่ครับตัวนี้คือไฟถอยสำหรับคนจะต่อกล้องหลังเลยนะ นี่ครับเส้นนี้เลย อันนี้คือไฟถอยนะ เวลาต่อกล้องหลังก็พ่วงจากนี้ได้เลยไม่ต้องไปเอาข้างหลัง ก็ จบแล้ว
ครับสนใจนะครับความรู้ดีๆแบบนี้ครับก็กดติดตามครับ Paisarn Technic ช่างเล็กนะครับ Paisarn Technic นะครับก็ วันนี้ครับมีสาระดีๆมีความรู้ดีเราก็พร้อมจะมาแบ่งปันกันนะครับ
ครับ